มาต่อกันด้วยช่วงเฮงเป็นหนึ่งกับซินแสเป็นหนึ่งกันต่อ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์แห่งตัวเลข ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่วงของเฮงเป็นหนึ่งกับซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ ที่จะมาพูดถึงเคล็ดลับดีๆ เสริมมงคล ให้ท่านผู้ชมได้รู้กันกับเรื่องของเคล็ดลับการใส่แหวนกำไล ใส่อัญมณีต่างๆ ทราบไหมคะ อัญมณีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีการที่จะเสริมในเรื่องของความเชื่อลงไป ปีนี้สีที่มาแรงค่ะนะคะ ก็คือสีน้ำเงินและสีแดงค่ะสองสีนี้ปีนี้เป็นเทรนเครื่องประดับในส่วนของความเสริมความเฮงได้ดีที่สุด สีแดงได้แก่ทับทิมค่ะ สีน้ำเงินได้แก่ไพลิน หรืออาจจะหาอะไรก็ได้ที่เป็นสองสีนี้ไม่จำเป็นจะต้องทับทิม หรือไพลินก็ได้นำมาใส่ติดตัวไว้ ถือว่าจะดีนะคะ และส่วนที่2ค่ะ การสวมใส่แหวนคนที่โสดนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่แหวนนิ้วนางซ้าย เพราะจะไม่มีความรักเข้ามาอีกเลย คนที่มีคู่แล้วนะคะเขาเชื่อว่าการใส่แหวนนิ้วนางซ้าย จะส่งผลให้ความรักสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป ดังนั้นต้องบอกเลยค่ะ ใครหลายคนโดยส่วนใหญ่ที่โสดนะคะ ห้ามใส่แหวนนิ้วนางซ้ายเด็ดขาดค่ะ ให้ไปใส่แหวนนิ้วนางฝั่งขวานะคะ เพราะตามความเชื่อว่าใครก็ตามที่ใส่แหวนนิ้วนางฝั่งขวา ความรักจะมาหานะคะเอาละค่ะเคล็ดลับต่อไปค่ะ หลายคนทำไมชอบใส่แหวนนิ้วก้อย เพราะอะไร ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ ใครที่ชีวิตโดยส่วนใหญ่ใช้เงินเก่งมากมาย เขาบอกตามเคล็ดลับค่ะ ให้ใส่แหวนนิ้วก้อยฝั่งขวาค่ะนะคะ จะทำให้เก็บทรัพย์ได้ดีคือแบบนี้นะคะ ถือว่าจะดีนะคะ การใส่กำไลทราบไหมคะ ใส่ฝั่งไหนแล้วจะกำไลจริงๆ เขาบอกคนโดยส่วนใหญ่ตามโบราณค่ะ ให้ใส่กำไลฝั่งขวาค่ะ เพราะกำไลฝั่งขวาเนี่ยจะเสริมให้เรามีกำไลจริงๆ อย่าใส่กำไลฝั่งซ้าย เพราะถ้าเกิดใส่กำไลฝั่งซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะมีอะไรที่มันไม่เป็นกำไลอะนะคะ ต้องเป็นฝั่งขวาเท่านั้นและปิดท้ายนะคะ ใครก็ตามที่ชอบใส่แหวนนิ้วชี้ซ้ายนะคะ นิ้วชี้ซ้ายค่ะนะคะ เขาบอกว่าการใส่แหวนนิ้วชี้ซ้ายมีอำนาจและมีตังแต่ถ้าเกิดใส่แหวนนิ้วชี้ขวานะคะ มีอำนาจแต่ไม่มีตังค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าให้ใส่แหวนนิ้วชี้ซ้ายเสมอ ถือว่าจะมีเรื่องราวดีๆ กับเคล็ดลับเรื่องการใส่แหวนค่ะ ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนค่ะ